ผมมีหนังมาแนะนำแล้วแบบมันเด็ดจริงๆเลยนะครับ หลายๆคนคงอาจจะได้เคยเจอหนังเรื่องนี้ แต่ว่าผมแนะนำให้หลายๆคนไปดูแล้ว โดยเฉพาะคนที่มีลูก ผมตอนนี้มีลูกเล็กสองคน คนหนึ่งสี่ขวบ อีกคนหนึ่งสองขวบเนี่ย มันทำให้ผมเปลี่ยนวิธีการในการที่ผมจะเลี้ยงลูกเลย โดยที่ผมอ่ะ delete YouTube ของลูกดูเนี่ย และตัวเองก็ delete Facebook App ของตัวเองด้วยนะครับ นั่นคือ Impact ของหนังจริงๆ มันเป็นหนังที่คนกล่าวถึงเยอะมาก เรื่องของหนังเรื่องนี้ ฟังชื่อดีๆ Social Dilemma Social ก็แปลว่าเหมือนกับ Social Network อะไรอย่างเงี้ย การเชื่อมต่อระหว่างคน Dilemma คือการที่เรามีข้อคิดว่า เฮ้ย มันดีหรือมันไม่ดี งั้นในหลังเรื่องนี้ผมก็เลยจะมาสรุปให้ฟังว่ามันคืออะไร แล้วมันเจ๋งยังไง แล้วผมบอกให้เลยว่าถ้าคุณมีลูก หรือถ้าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้กับชีวิตตัวเองเท่าไหร่ สาเหตุอาจจะเกิดจากคุณเล่นโซเชียลมากเกินไปหรือไม่ลองไปดูกัน อ่ะงั้นตอนนี้ผมบอกให้เลยครับว่าในหนังเรื่อง Social Dilemma เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไร มันเกิดขึ้นเพราะว่าไอ้เจ้าพวกคนสร้างผู้บริหาร Facebook ไม่ใช่มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะ แต่ว่าคนที่เป็น engineer หรือคนที่เป็นผู้เกี่ยวข้องกับการทำเทคโนโลยีที่ Google Instagram Facebook Twitter อะไรเงี้ย เข้ามาแฉ ถึงเบื้องหลังของ Social Network ว่าการทำงานของ เอ ไอ มันทำยังไง แล้วพูดถึงว่าตอนสร้างมาแล้วเนี่ยความคิดเบื้องหลังในการสร้างมันขึ้นมาสร้างมาเพื่ออะไร แล้วมันกลายมาเป็นอะไรที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์เราได้อย่างไรอย่างมหาศาลได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมานั่งดูกัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยคือปัญหาหลักๆของพวก Facebook อย่างเงี้ยถ้าเราพูดเลยก็คือว่ามันจะทำให้เราติดจริงไหมคือเห็นด้วยไหมว่า Facebook เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งติด คือดูเสร็จปุ๊บไถไถหรือตื่นขึ้นมาตอนเช้าใครนี่ครับหยิบโทรศัพท์ปุ๊บดู Facebook ก่อนเลย คือไม่ดูอะไรเลยนะ ดู Facebook เป็นอย่างแรกเลย หรือว่าเรามี message เข้ามาแล้วก็หยิบดูตลอดเวลา Facebook อีเมลพวกนี้บอกให้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่มันสร้าง Facebook Twitter Instagram อีเมลพวก Gmail พวกนี้มันสร้างมาเพื่อ ปรับจูนให้คนเราติดมันมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าเครื่องมือพวกนี้คือเราไม่ต้องเสียตังค์ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เพราะมันไม่เสียตังค์นี่แหละ พวกเราเลยเป็นผลิตภัณฑ์ของเขา
Facebook had been around for about two years, um, and I was hired to come in and figure out what the business model was gonna be for the company. I think this advertising model is probably the most elegant way.
ง่ายๆเลย Facebook มันได้ตังค์จากไหนวะ Facebook มันได้ตังค์จากการที่คนที่เป็นนักโฆษณามาจ่ายเงินให้เขา งั้นเขาไม่ได้ตังค์จากคนใช้ แต่คนใช้เนี่ยแหละ คุณรู้ไหมว่าคุณน่ะเป็นเครื่องมือให้เขา เหมือนที่เราอ่ะ เราไปกินผัก เราไปกินหมูไปกินไก่ พวกเนี้ยเป็นเครื่องมือหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้แล้วเราเสพเข้าไป แต่ว่าตอนเนี้ยคุณรู้หรือไม่ว่าการที่คุณเล่น Facebook เล่นโซเชียล เล่น YouTube คุณเนี่ยแหละเป็นเครื่องมือและเขาอ่ะใช้คุณ เขาพยายามดึงดูดให้เราเนี่ยติดมันเรื่อยๆ เขาคิดถึงขนาดว่าทำยังไงวะ ถึงจะทำให้ลูกค้าหรือพวกเราเนี่ยติดมันงอมแงมขึ้นไปทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดี ธุรกิจผมก็รันด้วย Facebook แต่ว่าคำถามคือส่วนหนึ่งที่มันไม่ดี คือถ้าใช้แล้วติดเนี่ยเพราะว่า เอ ไอ ข้างหลังบ้านเนี่ยมันทำให้เราติด
What kinds of emotions tend
Sneak right before it starts.
We often talked about at Facebook this idea of being able to just dial that as needed.
แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมมนุษย์เลย เปลี่ยนยังไงบ้าง มันไม่ติดธรรมดา มันติดงอมแงมเลย ตื่นขึ้นมาก็ต้องดู บางทีกดไลค์ ใครนี่ครับ รู้สึกหลอน ถ้าโพสอะไรไปแล้วไม่โดนไลค์เนี่ย หรือไลค์น้อยเนี่ย fail เลยอะเป็นปะถ้าเป็นเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าอารมณ์ของเราขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของ engagement ใน Facebook เขามีสถิติเลยนะว่าเด็กอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะ ตั้งแต่ Facebook เริ่มเปิดเนี่ย ตอนนี้ สองพันยี่สิบ ผ่านไป สิบ ปีแล้วนะ มีประมาณการเติบโตของความเครียดของเด็กผู้หญิงนะ เพิ่มมากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เด็กเล็ก สิบถึงสิบสี่ ปี มีความเครียดเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ คือง่ายเลย มีอันนึงในคลิปนะที่ผมชอบมากเลย มีเด็กผู้หญิงคนนึงเว้ย มันโพสต์ไปเว้ย มันก็แต่งแอปของมันไป แล้วก็มีเพื่อนมันคนหนึ่งคงทักมาแบบไม่มีคิดอะไร ไม่มีพิษอะไรภัยหรอกว่า หูมันบานว่ะ แล้วก็หัวเราะ หูมันเหมือนช้าง รู้ไหมว่าเขาโชว์คลิปหลังบ้านว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไปดูตัวเองในกระจก แล้วก็คุมหูตัวเองอะด้วยผมเพื่อบังหูอะเพราะกลัวว่าตัวเองอะจะหูบาน หลายหลายคนเดี๋ยวนี้ไปยอมทำศัลยกรรม เพื่อทำให้ตัวเองดูดีบนเซลฟี่ มึงจะบ้าเปล่า ดูปกติ มึงแปลก แต่ดูเซลฟี่สวย เออ ขอให้ทำศัลยกรรมเซลฟี่สวย นี่คือมนุษย์เราตอนนี้ มันเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ใช่แค่ติดงอมแงมอย่างเดียว แต่กูต้องมานั่งแบบเปลี่ยนหน้าตาตัวเองเพื่อให้สวยในโซเชียลใช่ไหม หรือใครนี่ครับ เดินทางไปกินร้านกาแฟ กินอาหารเพื่อที่จะขึ้นโซเชียล คือมันมีที่ไหนวะ หิวชิบหายเลย แต่ทุกคนหยุดก่อนหยุดก่อน ขอถ่ายรูปลงเซลฟี่ก่อน ถ่ายรูปลงโซเชียลก่อน เคยเป็นไหม ผมเคยเป็นครับ นี่แหละครับคือพฤติกรรมของเราเดี๋ยวนี้ และนี่แหละครับมันเปลี่ยนพฤติกรรมของเราที่มันกระทบตัวเราโดยตรงเลย ก็คือเราติดมันงอมแงม และเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมของเรา แล้วทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ได้ เพราะว่า เอ ไอ หลังบ้านเนี่ย มันคิดและเขาบอกเลยนะ Facebook เนี่ยเมื่อเขาจะปรับปรุงให้เราติดงอมแงมขึ้นได้ยังไง เขาก็จะทำเขาเรียกว่า เอ บี testing มันเป็นวิธีการตลาดง่ายๆเลยคือ เขาจะเอาฟีเจอร์เล็กๆอ่ะอย่างเช่นปุ่มไลค์หรืออย่างเช่นเปลี่ยนมุมตรงนี้หรือเปลี่ยนสีตรงนี้ เคยเป็นไหม Facebook มันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลง ถ้าคุณดูบน iPad ถ้าคุณดูบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ถ้าคุณดูบนมือถือเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆโผล่ขึ้นมาตลอดใช่ไหมไอ้ฟีเจอร์ใหม่ๆเนี่ยแหละคือ Facebook เนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อให้จูนระบบหลังบ้านมันเพื่อที่จะให้คนดูข่าวมากขึ้น แล้วก็ดู ad โฆษณามากขึ้น และสุดท้ายแล้วคนจ่ายเงินก็จะจ่ายเงินให้เราได้มากขึ้น ง่ายๆเลย ถ้าผมเป็นนักการตลาด และผมจ่ายเงินน้อย แต่ลูกค้าเข้ามาเยอะ แปลว่าอะไร แปลว่าผมก็จะอยากจะจ่าย Facebook มากขึ้น Facebook มันรู้แบบนี้ มันก็เลยต้องเก็บข้อมูลมหาศาลของพวกเรา รู้ไหมว่าทุกครั้งที่คุณโพสต์บน Facebook เขารู้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหน เขารู้พฤติกรรมของคุณ เคยเป็นไหมผมไม่รู้มันทำยังไงนะ แต่ว่าพูดไปแล้วว่าวันนี้อยากได้กระเป๋าตัวเนี้ย เฮ้ยแม่งขึ้นมา ad โฆษณาแล้ว แค่พูดนะเว้ย ไม่ได้พิมพ์เข้าไปนะเว้ย แต่มันลิงก์กันหมดเลย ทุกอย่างที่คุณพิมพ์ ทุกที่ที่คุณเดิน คุณถือมือถือคุณ เขา tracking คุณมากกว่าคุณรู้อีก ผมเดินไปร้านอาหาร Facebook อาจจะรู้ด้วยว่าผมชอบกินพิซซ่า ผมชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ มันรู้มากกว่าผมอีก มันรู้มากกว่าเมียผมอีก นั่นคือขนาดของมันเลย และแปลว่าอะไร เมื่อมันรู้ขนาดนี้ มันรู้ว่าเราชอบเสพอะไร ที่ยิ่งไปกว่านั้นคือ มันส่งข่าวสารบางอย่างมาให้คุณเสพ เพื่อให้คุณนั้นเปลี่ยนมุมมองได้ เออ แม่งหนักขนาดนั้นเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ คุณลองดูดีๆ ตั้งแต่โซเชียลมาเนี่ย มันมีข่าวข่าวมาว่า คนใหญ่คนโต คนที่มีเงินระดับโลกเนี่ยมีพลังมากพอที่จะนำพาหมู่มากเนี่ย ไปทิศทางของมันได้ อย่างเช่น เมื่อก่อนในเมืองไทยก็มีพวกเสื้อแดงเสื้อเหลืองใช่ไหมตอนนี้แม่งยิ่งกว่านั้นอีก แค่ข่าวโซเชียลออกมาปั๊บ คุณกำลังพาคนให้เปลี่ยนมุมมองทางการเมืองได้ด้วย ถ้าคุณไปดูใน Social Dilemma คุณจะเห็นเลยว่าพม่าคนเล่น Facebook เยอะ เพราะว่าสื่อบางอย่างออกมาทำให้คนน่ะไปที่ทางแบบนี้ได้ ไปที่ทางของทางที่โฆษณาไปได้ คือข่าวไปได้ หรือมันจะทำให้คนน่ะไม่เหมือนข่าวเมื่อก่อน คือดูด้านใดด้านหนึ่งจนคุณคิดแล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่คุณคิดแม่งถูกชิบหายเลย สิ่งที่อีกคนหนึ่งคิดผิด แต่ยิ่งไปกว่านั้นแม่งหนักกว่าอีกคือ คนไหนมีตังค์ มันยิงโฆษณาข่าวให้อีกคนหนึ่งดูได้ แล้วเมื่ออีกคนหนึ่งดูและติด Facebook จะฟีดข้อมูลข่าวนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และทำให้คนเราติดมันเรื่อยๆ งั้นแปลว่าอะไรครับ ถ้าเด็กเริ่มดูเรื่องของปืน ลูกผมนะ เขาจะมีแต่ข่าวปืน ปืน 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 จนไม่คิดอะไรอย่างอื่นเลย และ เอ ไอ ใน Facebook เจ๋งกว่านั้นอีก มันก็ลองทดสอบเว้ย วันนี้เด็กดูปืนแล้ว ให้เด็กลองดูฆ่ากันดิ และถามว่าเด็กผมอะดูดูไปอยู่มาปุ๊บข่าวฆ่ากันเข้ามา มันเป็นการยัดเยียดให้ลูกเราอะต้องดูอีกสิ่งหนึ่งโดยที่ใครเป็นคนยัดครับ เอ ไอ Facebook ครับ นี่คือสิ่งที่แม่งแย่มากเลย เราควบคุมไม่ได้ และเราเสพติดเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาเอาจิตวิทยามนุษย์อะเหมือนมายากลอะมันเป็นมายากลได้ไง เขารู้ว่าจิตวิทยามนุษย์อะจะเปลี่ยนไปยังไงหรือมองทางไหน เราถึงทำมายากลได้ แต่ว่า Facebook เขาก็ไปศึกษาจิตวิทยามนุษย์เหมือนกัน เพื่อให้เราเสพติดมากขึ้น แต่ทีนี้เสพติดแล้วแม่งยัดเยียดข้อมูลแบบ fake news ได้ด้วย คุณเชื่อไหมว่าบางทีข่าวแม่งก็หลอกลวงเว้ย มีข่าวเขาบอกว่าตอนโคโรนาไวรัสเนี่ย ถ้ากินอาหารจีน มึงเป็นโคโรนาไวรัสแน่นอน นี่คือสิ่งที่มันเป็นข่าวออกมาที่อเมริกา แล้วบางคนแม่งก็เชื่อเว้ย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันเสพข่าวนี้ มันก็ไปหาหลักฐานมา มันก็ขึ้นข่าว สองสาม อันแม่งก็เชื่อเว้ย เพราะคนแก่ดู Facebook ไปสักพักแม่งเชื่ออะไรที่แม่งเว่อร์แปลกๆ จริงไหม หรือตอนที่เรามีประท้วงกัน ทุกคนคิดว่าประเทศไทยแม่งล่มจมแน่นอน แต่ว่าผมบอกให้เลยไม่มี เราอยู่ในบางนาไม่เจออะไร แต่ใครอยู่แถวๆประตูน้ำเป็นแน่นอน งั้นข่าวบางทีมันมันให้เราเห็นมุมมองเดียว เพราะว่า เอ ไอ และเพราะว่านักการเมือง และเพราะคนมีเงินทั้งหมดรวมกัน ยัดข่าวสารให้เราติดได้ อันแรกเลย มึงติด Facebook งอมแงม สอง เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้ และโดนยัดข้อมูลที่มันทั้งถูกและไม่ถูกได้ด้วย อันที่สาม คนมีอิทธิพลและมีเงิน ยัดข้อมูลให้เราเปลี่ยนความคิดได้ นี่แหละครับ คือ Social Dilemma ผมเห็นพฤติกรรมของลูกผมเลยนะ เอพริลอายุสองขวบ ชอบดู YouTube วิธีการดู YouTube ของเขาคือ เปิด YouTube ขึ้นมาแล้วมีข้างๆใช่ไหม แม่งกดเลย ไม่รอดูจบเลยนะ กดอย่างเดียวเลย กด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 แล้วอะไรที่แบบมันดูแบบดูตื่นเต้นอยู่ได้แป๊บหนึ่งก็จะดูแป๊บหนึ่งแล้วก็กดใหม่แล้วกดใหม่แล้วกดใหม่ คือใจร้อนมาก คือดูหาอะไรว่ายังไม่จบหนึ่งวิก็กดละ ผมรู้เลยครับลูกผมจะใจร้อนเพราะอย่างนี้ ผมก็เลยเปลี่ยนจากอย่างน้อยดู YouTube เป็นดู Netflix เพราะว่าเขายังเปลี่ยนภาพไม่ได้ อย่างน้อยเขาก็อยู่กับมันได้ อะไรบางอย่างได้นานขึ้นนิดนึง แต่ถามว่าลูกดู screen time เยอะๆก็ไม่ดีครับ เขาจะไม่เข้าใจคำว่าเบื่อ เพราะว่า YouTube ก็สร้างมาให้เด็กติด เขาก็จะยิงข่าวสารมา อย่างเช่นลูกผมชอบดูอะไรที่เป็นต่อยต่อยกัน ไอออสการ์อายุสี่ขวบ มันก็จะมีแต่ต่อยต่อยกันเรื่อยๆ ลูกผมก็จะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี เรื่องธรรมดา ไม่มีการ์ตูนเรื่องอื่นมาเลย ผมก็เลยตัดสินใจลบ YouTube ทิ้งออกไปจากสารระบบของลูกผมให้หมด แล้วผมก็นั่งคิดว่ามันแปลกนะ คนที่ทำงานที่ซิลิคอนแวลลีย์ที่อเมริกา บางคนนะ ไม่ให้ลูกเล่นโซเชียลเลย เพราะอะไรเขารู้ว่าเบื้องหลังของมันเป็นยังไง แต่พวกเราอ่ะที่เป็นคนธรรมดาเนี่ย เราอ่ะถูกเขาใช้ เราเป็นมนุษย์ ที่เขาหาเงินจากเรา เราอ่ะเสียเวลาให้เวลาตัวเองกับสิ่งที่คนอื่นได้เงิน และเราคิดว่าเรา entertain แต่ต้องถามตัวเองว่า ยิ่งดู Facebook อ่ะยิ่งสุขหรือยิ่งทุกข์ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณทุกข์แปลว่า Facebook เนี่ย คุณถูกมันใช้ ผมไม่เถียง ว่าเครื่องมือพวกนี้ มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน แล้วก็ Social Dilemma ก็บอกว่ามันก็จริง เดี๋ยวนี้ Grab มา เดี๋ยวนี้หลายๆอย่างมา แต่ถ้าเกิดเป็นเครื่องมือที่ดี อย่างเช่นจักรยาน จักรยานไม่เคยมีใครมาเถียงเลยว่ามันไม่ดีต่อมนุษย์ แต่อีเนี่ยแหละ มันไม่ดี มันมีทั้งผลกระทบดีและไม่ดี งั้นผมบอกให้คุณระมัดระวัง อย่าถูกมันใช้ และโดยเฉพาะเด็กถ้าเป็นไปได้ ตอนนี้เด็กนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้การยอมรับ อยู่ข้างๆกันไม่คุยกัน ต้องแชทกัน ตอนนี้มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ งั้นเขาจะเข้าใจมนุษย์ไม่ได้ และเขาก็จะเครียดขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากแนะนำทุกคนเลยว่าให้ไปดูเรื่องนี้ เพราะคุณจะรู้เลยว่ามันมีผลกระทบขนาดไหน ผมยังมี Facebook นะ แต่ผมจะมีใน iPad ผมจะไม่มีในมือถือ เพราะผมจะได้ไม่ต้องให้มัน notification ให้ผมไปดูว่าคืออะไรกันแน่ ไม่ต้องไปยึดติดกับมัน มันจะต้องออกไปชีวิตผม แล้วผมบอกให้เลยครับ ตั้งแต่ผม delete มันไปแค่ สองสาม วัน แต่ผมรู้สึกว่า เออ ชีวิตผมมันเบาขึ้นว่ะ เพราะผมไม่ต้องไปนั่งดูใคร เพราะหลายๆครั้งผมดูนะ เฮ้ย กูชิลเกินไปวะ คนอื่นแม่งสำเร็จ เฮ้ย กูแบบน่าจะทำอันนี้มากขึ้นนะ ถ้าผมอยากจะ research ผมก็จะเข้าไปดู Facebook เพื่อไปวิเคราะห์ว่าตลาดไปทางไหน แต่ผมไม่ต้องเป็นเครื่องมือที่ต้องดูมันเช้ากลางวันเย็น มันเหมือนคนติดหุ้น เพราะเขาบอกอะไรครับ มีสองอุตสาหกรรมที่บอกว่าลูกค้าของเขาคือ user หนึ่ง ซอฟต์แวร์ สอง ยาเสพติด เพราะเราก็ user จริงๆ เราติด เราใช้มันแบบคนติดจริงๆ งั้นวันนี้ Social Dilemma ผมบอกให้เลยครับ ถ้าดูได้ดูซะ คุณจะได้เข้าใจ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาแชร์คลิปนี้ และดูคลิปนี้ คุณจะได้เข้าใจในมุมมองผมนะ ว่าต้องระวังมันยังไง และนี่แหละครับคือคลิปของ Social Dilemma ขอให้คุณทุกคนที่นี่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นครับ สวัสดีครับ